ความแตกต่างของคนจนกับคนรวย มุมลึกที่คนไม่ค่อยพูดถึง คนจนมักใช้ชีวิตแบบตอบสนอง คือชีวิตถูกควบคุมด้วยสิ่งที่เข้ามากระทบ เจออะไรดีใจก็หลง เจออะไรแย่ก็ท้อ ทุกการตัดสินใจเกิดจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้า จึงเหนื่อยตลอดโดยไม่รู้ว่ากำลังมุ่งไปทางไหน คนรวยใช้ชีวิตแบบออกแบบ เขาไม่ได้รอให้ชีวิตพาไป แต่กำหนดทิศทางเองล่วงหน้า แม้สิ่งที่เกิดขึ้นจะไม่เป็นใจ แต่เขาจะปรับแผน ไม่ใช่ปรับใจให้ยอมแพ้ คนจนมองการพักผ่อนเป็นการหนีความจริง ต้องพักเพราะเครียด พักเพราะท้อ พักเพราะไม่อยากเผชิญหน้า เมื่อพักเสร็จกลับมา ชีวิตยังเหมือนเดิม ปัญหายังอยู่ครบ คนรวยพักเพื่อฟื้นพลัง เขาไม่พักจากชีวิต แต่พักเพื่อกลับมาคุมชีวิตได้ดีกว่าเดิม การพักของเขาทำให้คิดชัดขึ้น ไม่ใช่ลืมปัญหา คนจนเชื่อว่าความพยายามต้องเห็นผลเร็ว ถ้าไม่เห็นผล แปลว่าไม่ใช่ทางของฉัน จึงเปลี่ยนบ่อย ล้มเลิกง่าย และไม่มีอะไรลึกพอจะสร้างความแตกต่าง คนรวยเข้าใจว่าผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มักมาช้าเสมอ เขาอดทนกับช่วงที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชม ไม่มีใครเชื่อ เพราะเขาเชื่อในกระบวนการมากกว่าคำปรบมือ คนจนกลัวการเงียบ กลัวการอยู่กับตัวเอง เพราะยิ่งเงียบยิ่งได้ยินความกลัวในใจ จึงหาสิ่งรบกวนตลอดเวลา คนรวยให้คุณค่ากับความเงียบ เพราะในความเงียบเขาได้ยินความคิดชัดที่สุด และนั่นคือพื้นที่ที่การตัดสินใจสำคัญเกิดขึ้น คนจนชอบถามว่าใครผิดเมื่อเกิดปัญหา คนรวยถามว่าฉันเรียนรู้อะไรได้บ้าง คำถามต่างกัน ชีวิตจึงไปกันคนละทิศ คนจนมองความล้มเหลวเป็นตราบาป จึงพยายามปกปิด คนรวยมองความล้มเหลวเป็นข้อมูล จึงเอามาวิเคราะห์ คนจนรอให้มั่นใจก่อนค่อยเริ่ม คนรวยเริ่มก่อน แล้วความมั่นใจจะตามมาเอง คนจนใช้พลังไปกับการพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น คนรวยใช้พลังไปกับการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน คนจนอยากเปลี่ยนชีวิต แต่ไม่อยากเปลี่ยนนิสัย คนรวยรู้ว่าถ้าไม่เปลี่ยนนิสัย ชีวิตจะไม่มีวันเปลี่ยน สุดท้ายแล้ว เส้นแบ่งไม่ได้อยู่ที่เงินในบัญชี แต่อยู่ที่ความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง วันที่คุณหยุดโทษโลก วันที่คุณยอมรับว่าทุกผลลัพธ์มีส่วนจากการตัดสินใจของคุณ วันนั้นเอง คุณกำลังก้าวออกจากกรอบความจนโดยไม่รู้ตัว ความแตกต่างของคนจนกับคนรวย มุมลึกที่คนไม่ค่อยพูดถึง คนจนมักใช้ชีวิตแบบตอบสนอง คือชีวิตถูกควบคุมด้วยสิ่งที่เข้ามากระทบ เจออะไรดีใจก็หลง เจออะไรแย่ก็ท้อ ทุกการตัดสินใจเกิดจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้า จึงเหนื่อยตลอดโดยไม่รู้ว่ากำลังมุ่งไปทางไหน คนรวยใช้ชีวิตแบบออกแบบ เขาไม่ได้รอให้ชีวิตพาไป แต่กำหนดทิศทางเองล่วงหน้า แม้สิ่งที่เกิดขึ้นจะไม่เป็นใจ แต่เขาจะปรับแผน ไม่ใช่ปรับใจให้ยอมแพ้ คนจนมองการพักผ่อนเป็นการหนีความจริง ต้องพักเพราะเครียด พักเพราะท้อ พักเพราะไม่อยากเผชิญหน้า เมื่อพักเสร็จกลับมา ชีวิตยังเหมือนเดิม ปัญหายังอยู่ครบ คนรวยพักเพื่อฟื้นพลัง เขาไม่พักจากชีวิต แต่พักเพื่อกลับมาคุมชีวิตได้ดีกว่าเดิม การพักของเขาทำให้คิดชัดขึ้น ไม่ใช่ลืมปัญหา คนจนเชื่อว่าความพยายามต้องเห็นผลเร็ว ถ้าไม่เห็นผล แปลว่าไม่ใช่ทางของฉัน จึงเปลี่ยนบ่อย ล้มเลิกง่าย และไม่มีอะไรลึกพอจะสร้างความแตกต่าง คนรวยเข้าใจว่าผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มักมาช้าเสมอ เขาอดทนกับช่วงที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชม ไม่มีใครเชื่อ เพราะเขาเชื่อในกระบวนการมากกว่าคำปรบมือ คนจนกลัวการเงียบ กลัวการอยู่กับตัวเอง เพราะยิ่งเงียบยิ่งได้ยินความกลัวในใจ จึงหาสิ่งรบกวนตลอดเวลา คนรวยให้คุณค่ากับความเงียบ เพราะในความเงียบเขาได้ยินความคิดชัดที่สุด และนั่นคือพื้นที่ที่การตัดสินใจสำคัญเกิดขึ้น คนจนชอบถามว่าใครผิดเมื่อเกิดปัญหา คนรวยถามว่าฉันเรียนรู้อะไรได้บ้าง คำถามต่างกัน ชีวิตจึงไปกันคนละทิศ คนจนมองความล้มเหลวเป็นตราบาป จึงพยายามปกปิด คนรวยมองความล้มเหลวเป็นข้อมูล จึงเอามาวิเคราะห์ คนจนรอให้มั่นใจก่อนค่อยเริ่ม คนรวยเริ่มก่อน แล้วความมั่นใจจะตามมาเอง คนจนใช้พลังไปกับการพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น คนรวยใช้พลังไปกับการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน คนจนอยากเปลี่ยนชีวิต แต่ไม่อยากเปลี่ยนนิสัย คนรวยรู้ว่าถ้าไม่เปลี่ยนนิสัย ชีวิตจะไม่มีวันเปลี่ยน สุดท้ายแล้ว เส้นแบ่งไม่ได้อยู่ที่เงินในบัญชี แต่อยู่ที่ความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง วันที่คุณหยุดโทษโลก วันที่คุณยอมรับว่าทุกผลลัพธ์มีส่วนจากการตัดสินใจของคุณ วันนั้นเอง คุณกำลังก้าวออกจากกรอบความจนโดยไม่รู้ตัว
ความแตกต่างของคนจนกับคนรวย มุมลึกขั้นแก่นชีวิต คนจนมักใช้ชีวิตแบบเอาตัวรอดเป็นหลัก ทุกการตัดสินใจจึงตั้งต้นจากความกลัว กลัวไม่พอ กลัวพลาด กลัวเสีย กลัวลำบาก เมื่อความกลัวเป็นผู้นำ ชีวิตจะเลือกสิ่งที่ปลอดภัยระยะสั้น แม้รู้ว่าระยะยาวไม่พาไปไหน แต่ก็ยอม เพราะอย่างน้อยวันนี้ยังรู้สึกอุ่นใจ คนรวยใช้ชีวิตแบบสร้างระบบ เขาไม่อยากเอาตัวรอดไปวันๆ เขาอยากให้ชีวิตเดินเองได้แม้วันที่เขาไม่อยู่ ความคิดของเขาจึงวนอยู่กับคำถามว่า จะทำอย่างไรให้สิ่งที่ทำวันนี้ส่งผลต่อเนื่องในวันข้างหน้า โดยไม่ต้องใช้แรงเพิ่มเท่าเดิม คนจนมักผูกคุณค่าของตัวเองกับผลลัพธ์ภายนอก ถ้าวันไหนล้มเหลว จะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ถ้าวันไหนสำเร็จจะหลงตัวเองง่าย อารมณ์จึงขึ้นลงตามสถานการณ์ทำให้ไม่มีเสถียรภาพทางใจ คนรวยแยกตัวตนออกจากผลลัพธ์ได้ชัด เขารู้ว่าความล้มเหลวไม่ได้แปลว่าเขาล้มเหลว และความสำเร็จก็ไม่ได้ทำให้เขาเหนือกว่าใคร นี่คือเหตุผลที่เขาคุมอารมณ์ได้ดี และตัดสินใจได้แม่นกว่า คนจนมองการทำงานเป็นภาระ ทำเพราะจำเป็น ทำเพราะต้องมีเงิน ทำเพราะไม่มีทางเลือก จึงหมดไฟง่าย และรอวันหยุดเป็นที่พึ่งทางใจ คนรวยมองการทำงานเป็นสนามฝึก เขาไม่ได้รักทุกงานที่ทำ แต่เขารักการพัฒนาตัวเองจากงานนั้น ต่อให้งานยาก แต่อย่างน้อยเขาจะถามว่า งานนี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่ คนจนชอบสะสมของ คนรวยชอบสะสมความสามารถ เพราะคนรวยรู้ดีว่า ของหายได้ เสื่อมได้ แต่ความสามารถติดตัวไปตลอดชีวิต คนจนมักเชื่อว่าตัวเองยังไม่พร้อม ยังเก่งพอ ยังรู้พอ ยังไม่พร้อมพอ คำว่ายังกลายเป็นข้ออ้างที่ยืดเวลาไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายไม่ได้เริ่ม คนรวยรู้ว่าความพร้อมไม่มีจริง เขาจึงเริ่มจากสิ่งที่มีแล้วปรับปรุงระหว่างทาง ความไม่สมบูรณ์คือส่วนหนึ่งของการเติบโต ไม่ใช่เหตุผลให้หยุด คนจนมักคิดว่าความสำเร็จต้องใช้แรงเยอะ ต้องเหนื่อยมาก ต้องแลกสุขภาพ แลกเวลา แลกทุกอย่าง จึงรู้สึกต่อต้านความสำเร็จโดยไม่รู้ตัว คนรวยมองความสำเร็จว่าเกิดจากความสม่ำเสมอเล็กๆ ไม่ใช่การฝืนครั้งใหญ่ เขาไม่ได้ทำหนักทุกวัน แต่ทำถูกทางทุกวัน คนจนใช้ชีวิตตามอารมณ์ อารมณ์ดีถึงทำ อารมณ์ไม่มาก็หยุด ชีวิตจึงขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจที่ไม่แน่นอน คนรวยใช้ชีวิตตามระบบ ถึงไม่อยากทำ แต่ระบบพาเขาไปต่อ ถึงไม่มีแรง แต่แผนช่วยประคอง นี่คือเหตุผลที่เขาไปไกลกว่าคนที่เก่งกว่า แต่ไม่มีวินัย คนจนกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงทำให้ไม่มั่นคง คนรวยกลัวการหยุดนิ่ง เพราะรู้ว่าการไม่เปลี่ยนคือความเสี่ยงที่สุด คนจนมักคิดว่าโลกไม่ยุติธรรม คนรวยคิดว่าโลกไม่ยุติธรรมจริง แต่เขาจะเล่นตามกติกาที่มีให้เก่งที่สุด ความต่างที่ลึกที่สุดคือ คนจนถามว่าทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้ คนรวยถามว่า ถ้าชีวิตเป็นแบบนี้ ฉันจะทำอะไรได้บ้าง คำถามหนึ่งทำให้จม อีกคำถามหนึ่งทำให้โต สรุปแบบแทงใจ คุณไม่ต้องรวยวันนี้ ไม่ต้องมีเงินมาก ไม่ต้องเก่งกว่าใคร แค่เริ่ม รับผิดชอบชีวิตตัวเองให้มากขึ้น โทษให้น้อยลง สม่ำเสมอให้มากขึ้น และหยุดรอความพร้อมที่ไม่มีวันมา แค่นี้คุณก็ออกจากความคิดแบบคนจนแล้ว แม้เงินยังไม่มา แต่ทิศทางชีวิตเปลี่ยนแน่นอน
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา